อ่าสวัสดีครับทุกคนพ่ออิน
แม่แอนค่ะ
เจ๊ค่ะ น้องกายแล้วก็เบบี้
แล้วก็เบบี้เกน
เบบี้เกนหันไปสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับอ่าตอนนี้เราจะไปไหนกันครับวันนี้
วันนี้เราจะพาทุกคนไปแคมปิ้งค่ะ
แคมปิ้งต้องไปต่างจังหวัดปะคะ
กรุงเทพก็มี
เฮ้ยกรุงเทพก็มีเหรออ่าวันนี้นะคะเราพาทุกคนไปแคมปิ้งในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะอ่าแต่ว่าเราทำไมมาโผล่กันที่โลตัสยังไงเนี่ยครับ
ใช่ ก็ก่อนจะไปแคมปิ้งเราก็ต้องตุนเสบียงก่อนให้มันมีแบบของกินกรุบกริบงี้
อ๋อโอเคไม่เสียเวลาเราแยกเป็นสองทีมแล้วกันนะทีมนี้ไปหยิบของสดนะคะส่วนทีมนี้นะคะไปหยิบขนมกัน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอเคไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
กายหมามาว่านะเราไปแคมปิ้งเด็กๆกินอะไรง่ายๆอย่างแบบไส้กรอกไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยไหม
โอเคครับ
โอเคงั้นหยิบเลยครับเอามาสักสามสี่แพ็คอะ มาส่งมาให้มาม่า โอเค เอาอีกไป ไปไปต่อกันเลย กายกายมามาว่านะวันนี้เนี่ยเราไปแคมปิ้งเราไปหาของกินอร่อยอร่อยที่ทั้งบำรุงสมองแล้วก็ให้พลังงานกับร่างกายดีกว่า
ใช่ใช่วันนี้เราไปแคมปิ้งเราต้องมีกิจกรรมเยอะแน่ๆ
ถ้างั้นนี่ซอยนี้มามาว่าใช่เลย
อืม
เราต้องได้อะไรแน่ๆเลย
เอ๊ะหมาอันนี้นมใหม่เหรอครับทำไมมันดูน่ากินจัง
อ่าเดี๋ยวมาม่าขอดูหน่อยนะเออใช่จริงด้วยนมใหม่ Foremost Multigrain เป็นนมรสช็อกโกแลตผสมธัญพืชรวมนะเขาเพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลยเนี่ย
เอ๊ะแล้วมันต่างจากนมช็อกโกแลตอันอื่นที่กายเคยกินยังไงอะ
ตัวนี้นะกายเขาบอกว่าเป็นนมรสช็อกโกแลตผสมธัญพืชรวมที่มีธัญพืชถึงสามชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องแล้วก็ข้าวโอ๊ตแถมเป็นรสช็อกโกแลตเข้มข้นจากโกโก้แท้และที่สำคัญนะเขาบอกว่ามีสารอาหารมากถึงสิบหกชนิดด้วยกันนะกาย นี่เลยกายที่เราตามหาทั้งอร่อยแล้วก็มีประโยชน์นะ
อืมกายเก่งใช่ไหมคะหมามา
โอ้จ้าจ้าจ้าถ้างั้นเดี๋ยวเราหยิบเลยค่ะเพราะว่าหยิบไปให้เผื่อป๊าป๊าแล้วก็เจ๊เกดด้วยนะ มา อ่ะ
ของเจ๊
โอเคอ่ะไปไปกันดีกว่าเนาะไปตามหาของอร่อยกันต่อปูน
ป่า ป้า โอ้โหขนมเยอะเลยนะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเรารีบไปจ่ายตังค์กันดีกว่าเนาะ
อ่ะ อ่ะไปจะรีบเดินทางไป
อ่าตะเด
ถึงแล้ว
นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับมามาคะ
เราอยู่กันที่ James ห้าร้อย City Camp and City Farm
ที่นี่นะคะก็คือเหมาะตอบโจทย์สำหรับครอบครัวที่แบบไม่อยากเดินทางไกลแต่อยากจะแคมปิ้งนะคะเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพนี่เอง
ใช่ ถูกต้อง กรุงเทพนะคะ
นะแถมนะคะหลายๆอย่างเนี่ยถ้าเราต้องไปซื้อพวกอุปกรณ์แคมปงแคมปิ้งเป็นเต็นท์เป็นเก้าอี้อะไรเงี้ย
เต็นท์ดีๆ ไม่ใช่ถูกเลยนะ
แล้วแบบปีหนึ่งใช้ครั้งหนึ่งสองปีครั้งหนึ่งสามปีครั้งหนึ่งเก็บจนเก่ามันก็อาจจะไม่คุ้มนะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมแต่ที่นี่นะคะเขามีบริการทั้งหมดเลย
ใช่นะคะ เราเรียกว่ามาแต่ตัวนะ พกมือถือมาเครื่องเดียว
พกพกพกเงินมาหน่อยไหมพกเงินมา
พกมือถือเดี๋ยวนี้เงินก็ไม่สำคัญแล้ว
อ๋อโอนได้อะ
มือถือโอ้ได้กริ๊งกริ๊งอะไรอย่างงี้นะคะ
โอเควันนี้เราจะรีวิวเอ่อ เจม ห้าร้อย City
Camp and City Farm
Camp and City Farm กันให้ชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะอ่ะไปชมกันเลย อ่ะเข้ามานะคะเขาจะมีโซนสนุกสนุกสำหรับเด็กเลยเป็น playground เล็กๆนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็น playground ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเกณฑ์มาเร็ว
งงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วอันนี้อะไรอ่ะหมาม้าเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมคะ
นี่อะไร
เขาให้กิ้งกิ้งใครลงมาก่อนคนแรกชนะ
เฮ้ยปล่อยลูกบอลเหรอเออไหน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 แล้วอันนี้อันนี้วางฝากป๊าป๊าไว้อ่ะเร็วเร็วถือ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 
เจ๊ลูกใหญ่สุดดูซิใครจะชนะ
อันนี้ อ่ะเจมาเอาเจเบอร์สองนะอ่ะกายเบอร์เอาเกณฑ์เร็วปล่อยหนึ่งสองสามวู้
โอ้โหเฮียกายคนแรกเลย
เอาทำไมกายชนะ วันนี้ใครชนะเลี้ยงอ่ะฮะ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ไม่นู่น
อ่ะตรงนี้อะไรคะเนี่ยฮะ
เป็นกระดาน
อันนี้เขาเป็น art board เหรอเขา art อะไรอ่ะอ่านเขียนเขียนว่าอะไร art area อ๋อ
นี่
เขาให้วาดรูปมาเล่น โอ เอ็กซ์ กันดูดูบ้านเรานี่มัน art จริงๆฮะ
ป๊าป๊ามันก็ฝึกการใช้สมองของเด็ก เพราะฉะนั้นเขาจะเล่นอะไรมันก็ไม่ผิดใช่ป่ะ
เกณฑ์เกณฑ์ดูสิ
เพราะว่ากระดานว่างเปล่านะ เสริมสร้างจินตนาการไม่รู้จบค่ะ
จ้ะโอเค <laughs> เกณฑ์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 เขียนเกณฑ์เกณฑ์ก็เอาด้วย
นี่คือเกมอะไรเด็กโอด้วยเหรอครับ
เออเกณฑ์เก่งมากเลยนะเนี่ยเกณฑ์อ่ะ
เกณฑ์เขียนเป็นไหม
ไม่เสมอนะ
เป็น ที่นี่นะคะเขาก็มีปลูกต้นไม้นะคะ ทั้งไม้ดอกพืชผลทั้งหลายแหล่ที่กินได้กับกินไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวดูก่อน นี่ทำงานให้มันเร็วๆหน่อยสิ
โอ้ยมาแคมปิ้งมาสั่งนี่เธอมานี่เลยเขาบอกดอกไม้กินได้กินเข้าไปเนี่ยดอกไม้อ่ะกินได้กินกิน
อะไร ไม่ได้ อันนี้มันไม่น่าได้นะเฮ้ยอืม ถ่ายรูปด้วยเหรอ <laughs> อ่าที่นี่นะคะเขาก็จะมีเต็นท์สำหรับแบบสองคนสามคนห้าคนสิบคนยี่สิบคนสองร้อยคนอะไรอย่างงี้
เฮ้ยเกินไปเกินไปเกินไป
<laughs>
อ่าก็จะมีแบบสำหรับแบบขนาดครอบครัวแล้วกันหรือมาสองคนก็ฟินได้อะไรเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง
มาเป็นครอบครัวใหญ่ก็ทำได้เหมือนกัน
ต้องหรือจะเหมาลานทั้งหมดเลยก็ได้นะจัดปาร์ตี้แบบเล็กๆอะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่ก็เป็นปาร์ตี้ใหญ่ก็ได้ก็ สามารถติดต่อได้ที่เพจเดี๋ยวเราขึ้นข้างล่างตรงนี้นะนะเดี๋ยวเราไปชมภาพบริเวณต่างๆของที่นี่กันละกัน
ใช่ค่ะบรรยากาศดีมาก อ่าแล้วนี่ก็คือแบบว่า โต๊ะอลังการแบบนี้นะที่เขาแบบว่ามีพร้อมให้หมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเตาเขาก็มีให้ยืมนะคะเซตจานปิ้งบาร์บีคิวแบบนี้เขาก็มีให้เราสั่งได้นะคะเรื่องรายละเอียดราคาทั้งหลายแหละไปสอบถามที่เพจแล้วก็จองล่วงหน้าเข้ามา
นะฮะ นะคะขึ้นให้ข้างล่างเนาะข้างหลังนะก็จะมีเป็นเต็นท์ด้วยนี่เผื่อใครง่วงใครอะไรอย่างเงี้ยก็
เข้าไปนั่งเล่นได้
ทำนั่งเล่นหรือว่าจะนั่งเล่นแบบพวกบอร์ดเกม
ใช่ บอร์ดเกมพกมาเล่นอะไรอย่างนี้
อืม
อะไรอย่างงี้กันก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มปิ้งกันเลยดีปะ
ได้เนาะ ใช่ ดี
มา
ดีไหม หิวแล้วเดี๋ยวป๊าจัดการให้
เสียบไส้กรอกนะคะ
ไส้กรอกนี้ต้องเค็มแน่ๆเลยเนี่ย
เอ้ยล้างมือมาแล้วสิ เฮ้ย
<laughs>
ไม่ไว้ใจกันเลยนี่
มันมันเค็มอยู่จากข้างในมันเค็มมาจากข้างใน
ไม่ต้องกิน
<laughs>
แล้วข้างนอกครับ ข้างนอกก็ยิ่งเค็ม
อ้าว ทำไมงั้นน่ะ
ป๊าป๊าไม่ต้องกินค่ะบอกป๊าป๊าอย่างนั้น
ใช่ ป๊าป๊าไม่ต้องกิน เรียบร้อยหนึ่งไม้
วางว้าวเอาอีกเอาอีกเอาอีกวางผักด้วย
หืม
ว้าว
จานเนี่ยจะไม่พอ
เอามัสเมลโล่เลยไหมคะ
ยังค่ะยังไว้สุดท้ายค่ะ
อ๋อเหรออ๋อนี่ไว้สุดท้ายฮะ
ใช่แต่ว่านี่เขาจะต้องแบบทำอะไรให้ซอสมา
นี่มีนี่มีมีซอส
เอาซอสแบบไม่เผ็ดไหมอันนี้สไปซี่อ่ะมีเผ็ดเผ็ด
อ๋อโอเคโอเคแล้วราทาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อ
เอาไม่ทาหน้าหมามา
อืม
อืม <laughs> ใจเย็น
นี่เกนปิเกนทาไหมเกนทาไหม เกนทาอ่ะอ่ะจิ้ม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 นะ โอ้ โอ้โหเก่งจังเลย ดีไหมดีไหมครับ
นี่
มาเรื่องปิ้งเรื่องย่างอะไรอย่างนี้นะไว้ใจป๊าป๊า สมัยก่อนตอนป๊าป๊าหนุ่มๆนะสาวๆนี่ร้องกรี๊ดเลย
ป๊าป๊าหล่อมาก
เปล่าป๊าป๊าไปชากสร้อยคอเขามา อันนี้ล้อเล่นอันนี้ล้อเล่นคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราแบบออกแคมป์อย่างเงี้ยนะตอนหนุ่มๆเนี่ยกีตาร์ตัวหนึ่งนะ
เฮ้ย
โอ้โหพลิ้วพลิ้วบอกเลย
เดี๋ยวนะปาเล่นกีตาร์เป็นตอนไหน
เล่นไม่เป็นหรอกก็ทำท่าเกาๆไปเงี้ย
<laughs>
คลอคลอคลออ่าเดี๋ยวเราปิ้งนะฮะ เรื่องปิ้งย่างเนี่ยต้องยกตัวจริงนี่ตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง
ปา หนูว่าหนูได้กลิ่นไม่ไหม้แล้วนะ
หนูว่า ได้กลิ่นไม่ไหม้นะ
เห็นไหมว่าเฮ้ย ไอ้ยา
เรียบร้อย
นั่นไง
ฮ่า
โมไว้ตั้งเยอะ
เอาออกอย่า อย่าทิ้งไว้นานดิเดี๋ยววันอื่นไม่
ฮ่า ฮ่า
หันกลับมาก่อนตั้งสติตื่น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 
ฮ่า
ตื่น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 
ฮ่า ไม่เลยกายกินแล้วกัน
ไม่เอา
เฮ้ย ให้ลูกกินได้ไงเหรอ ไม่ไม่ทิ้งๆไปเถอะไป
โอ้เสียดาย ทิ้งเลยเนี่ยโอ้
แต่ใกล้หิวแล้วอ่ะป๊าป๊า
กินก้อนก้อนหินก่อนไหมเออเออ
ป๊าป๊าหิวโอ้ยอ่ะ
อ้าวทำไมอ้าว
นี่ถ้าหิวนะคะ กินนม Foremost Multigrain ก่อนละค่ะ ลองท้องเนาะ ให้น้องเกดด้วย นี่รู้ไหมทุกคน นม Foremost Multigrain เนี่ยเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ อร่อยเข้มข้นจากโกโก้แท้ แต่นอกจากจะอร่อยแล้วนะ เขายังมีประโยชน์จากธัญพืชรวมถึง สาม ชนิด ทั้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง และข้าวโอ๊ต รสชาติกลมกล่อมลงตัวสุดๆ ที่สำคัญเนี่ยมีสารอาหารถึง สิบหก ชนิด เหมาะกับวัยกำลังเรียนกำลังโตอย่างทั้งน้องเกรซและน้องกายเลยค่ะ
ป๊าป๊าค่ะ หนูว่ามันยังพอมีวิธีที่กินได้อยู่
ค่ะ
ใช่กายก็ว่ามันยังมีวิธี
มันก็คือวิธีการป๊าป๊ากินเองใช่ไหมฮะ
จะบ้า
ไม่ใช่ค่ะมันไม่ดีต่อสุขภาพ
ไม่ใช่ฮะ
มาม่าค่ะ มาม่ามีกรรไกรไหมคะ
มีค่ะ มี อ่ะ นี่เลย
อืม
เอามาทำอะไรคะกรรไกร
เราก็แค่ตัดส่วนที่ไม่ออกแค่นั้นแล้วเรา ก็กินเลย
อ๋อ
โอ้โหฉลาดมากเลยลูก
เออจริงด้วย แหมสุดยอดจริงๆดื่มโฟร์โมสแล้วฉลาด
มา เรามาตัดกันค่ะ
เสร็จแล้วแล้วไงต่อ
ดีมาก
อืม
โอ้ไม่ต้องเสียใจมีเยอะเดี๋ยวป๊าป๊าปิ้งให้ใหม่เนาะ
แต่อย่าปิ้งไหม้นะ
ไม่ไม่แล้วสัญญา
ไม่ไหม้ใช่ไหม เอาไม่ไหม้
ไม่ไม่เที่ยวนี้ไม่โมเยอะแล้วโอเคไหม ลมดีมากเลยนะ
ใช่ บรรยากาศดีชิลมากเลยค่ะ
อืม
ไม่คิดเลยว่าเหมือนมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเนาะ
อืมไม่น่าเชื่อมีกรุงเทพมีสถานที่แบบนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เนาะอู้พระอาทิตย์ตก <laughs> อ่ะใครอยากพาครอบครัวมาชิลแบบนี้นะคะ
เนาะสวยเนาะ
ก็มาได้ที่
เจมห้าร้อย
เจมห้าร้อย City Camp and City Farm นะคะ
ใช่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งหมด ห้า คนก็ต้องขอบคุณ Foremost Multigrain ด้วยค่ะ
อ่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย